ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชิมได้นะคะชิมได้นะคะ
อุ๊ยทำไมหน้าคุ้นๆเนาะ
ค่ะ
เราเคยเจอที่ไหน
เขา
หน้าเหมือนเป้ยปานวาดใช่ไหมคะ
เขาเป็นเขาเป็นสาวสาสาวลือ
นึกว่าอ้ำซะอีก
ค่ะใครมากันทะลักนะคะนักท่องเที่ยวมากันทะลักได้เจอนะนี่คือถึงกันทะลักแล้วค่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ของดีเมืองจันทร์
ของดีเหมือนกันค่ะ นอกจากทุเรียนภูเขาไฟแล้วนะคะ ก็มีน้ำนี่ราคาที่เป็นของดีเหมือนกัน
จริงเหรอ
ได้จริงค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะเนี่ย
พิสูจน์ให้พี่โตโต้พิสูจน์
อันนี้ภูละเท่าไหร่ครับ
นี่ค่ะนี่ค่ะ อ่า เป็นกิโลกิโลละอ่าห้าร้อยห้าสิบค่ะ
กิโลก็ห้าร้อยห้าสิบเหรอครับ
ขายเป็นเนื้อ
ใช่ค่ะแกะเนื้อแกะเนื้อล้วนกิโลห้าร้อยห้าสิบแต่ถ้าเป็นลูกดิบนะคะ
เอามาถ่ายรูปหน่อย
กิโลร้อยเจ็ดสิบส่วนเป็นลูกสุกกิโลละร้อยแปดสิบค่ะ
อ๋
อ๋
ตัวนี้เป็นทุเรียน
อ
อ
ภูเขาไฟจากไร่มณีวิภานะคะขอบคุณนะคะ
ไร่มณีวิภาครับ
ใช่ค่ะไร่มณีวิภาของแท้นะค
เดี๋ยวไปขอพี่หน่อยกินก่อน
อืม
ะ
ของพี่หน่อยนั่นเอง
นี่ค่ะใช่ค่ะชิมได้เลย
ใช่ค่ะ นี่ค่ะชิมก่อนค่ะชิม
บอกพี่หน่อยแล้ว
ค่ะ
ขอกินสามลูก
กินได้
ได้อุ้ยทานเสร็จอย่าลืมตรวจเบาหวานด้วยนะคะ
มันเนื้อมันยัง
อุ๊ย
ยังนั่นไป
ป้าก้อยป้าก้อย
ก็ให้มันหวานแต่ทุเรียนในเถอะ
สวน ป้าก้อยป้าก้อยสวนนี้น่ะ อ่าเขาไม่ได้ไปเร่งสีเขาไอ้นี่อยู่แล้ว
ไปเราไปตรงนู้นก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมา
ค่ะออกอีกหน่อยให้เขาชิมหน่อยค่ะ
ครับ
แวะกลับมานะคะ